สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Kaitai Puzzle Fantasy crossover กับสูตรลับตำรับดันเจียนหรือว่า Dungeon Meshi ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็เป็นอนิเมะที่กระแสมาแรงมากนะในปี 2024 นะ แล้วผมก็เห็นตัวนี้ในเว็บไซต์ญี่ปุ่นครับ ก็เลยไม่รีรอที่จะสั่งครับ มันคือตัว puzzle ที่จะมีประกอบอยู่ 4 สิ่งมีชีวิตนี้นั่นเองครับ คือ Basilisk Golem Mimic แล้วก็ Walking Mushroom นะครับ จุดขายคือนี่ฮะ เห็นมาอวัยวะภายในได้นะครับ Golem เนี่ยจะมีด้านหลังเป็นผักนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเห็ดเดินได้นะครับ แล้วก็ตัวของ Mimic นะ มีเงินให้ด้วย และสุดท้ายครับทั้ง 4 วัตถุดิบเนี่ยก็จะเอามารวมเป็นหม้อไฟรูปนี้ นี่คือจุดขายของเขาครับ และนี่แหละ เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ตื่นเต้นแล้วนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรนะฮึบอันนี้ผมสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ราคาก็ประมาณนึงนะ แต่ผมรู้สึกว่าก็คุ้มค่าดีนะ โดนภาษีไปด้วย <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าของข้างในเป็นยังไงนะครับ จริงๆไม่อยากให้มันยับเลยแต่ว่ายากเหมือนกันอุ้ยเป็น4กล่องครับ นี่เปิดมาแล้วเป็น4กล่อง พูดง่ายๆคือเป็นกล่องสุ่มนั่นเองนะครับ เอาละสินะ สายกล่องสุ่มก็มานะ นี่ฮะกล่องสุ่มทั้ง4ตัวนะครับ เป็นไก่บาซิลิสนะครับ เป็น Mimic นะ Golem แล้วก็ Walking Mushroom นะครับ แต่ละวัตถุดิบก็จะถูกแบ่งออกมาแต่ละตัวละครนั่นเองนะโหกล่องสวยมากเลย น่าเก็บมากๆนะครับ มี4กล่องนะครับ ก็คิดว่ายกบล็อกก็คือได้ครบทุกแบบนั่นแหละนะ เดี๋ยวเราจะเปิดกันดีกว่านะครับ ดูวิธีการเปิดก่อน อันนี้เนี่ยไม่มีตัวซีลให้เปิดนะ เปิดยังไงให้มันไม่เสียต้องเปิดก้นครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดก้นแล้วเนี่ย ข้างบนมันยังคงสภาพไว้ได้ฮึบผมขออนุญาตต้องเปิดแบบนี้แหละ อุ๊ย โอ้เสียดายจังข้างในเป็นอาร์ตด้วยอ่ะ โอ้โห ใส่ใจมากดูดิ เฮ้ย ข้างล่างเป็น ถ้าข้าง และข้างบนจะเป็นอาร์ตอะไรอ่ะ โอ้โห อยากรู้เลยอ่ะ เนี่ยเขาเปิดมาแล้วเป็นอาร์ตแบบเนี้ย เนี่ยนะครับ เป็นอาร์ตจากในเมะด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวแรกคือ Mimic นะ นี่ฮะ ก็สไตล์ Kaitai Puzzle ครับ โห มีหีบสมบัติให้ด้วย <laughs> แต่ไม่มีการ์ดนะ ไม่มีการ์ดนะครับ ตรงนี้นะ ก็เป็นแค่ Mimic เฉยๆนะครับ แอบอยากดูแบบขอดูก่อนว่ามันสามารถพับมาดูได้ไหมพับมาดูได้ฮะ แอบจะมองเห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นนะ มันอยู่ลึกครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันที โอเค มา เปิดเลยดีกว่า มันติดก๊อตเทปไว้เหรอ Mimic หีบ อุ้ย อุ้ย มีเซอร์ไพรส์ด้วย นี่คือหนวด Mimic มั้ง มันอาจจะกลัวหักครับ มันก็เลยใส่ไว้ตรงนี้แทน ดูจากวิธีการแล้วผมว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ต่อยากครับ เนี่ยมันมีชิ้นส่วนแค่นี้เองนะ ชิ้นส่วนค่อนข้างน้อยครับ ถ้าเทียบกับ Kaitai Puzzle ปกตินะ ก็ราคากล่องหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก 400-500 นะ ก็สมน้ำสมเนื้อนะ ผมว่าก็ดูจากปริมาณของแล้วก็ได้เท่านี้แหละ นี่คือตัวหนึ่งครับ ก็มีหีบนะ ก้นมันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเอาไปเสียบกับข้างล่างนะครับ แล้วก็ เอ้ย ก้นมันอยู่นี่สิ แล้วก็ตัวมันอยู่นี่ นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ทำไมมันหน้าตาแบบนี้ อ๋อ นี่ ถูกละ มันก็ต้องเสียบแบบนี้แหละ แล้วก็ขามันใช่ไหม เอาจริงว่าขามันอะบางอันเสียบเข้าแล้วมัน หนึบ บางอันมันเสียบเข้าแล้วมันไม่ใช่ฮะ เหมือนเขาออกแบบมาให้เรารู้ว่าเสียบขาไหนอะครับ เดี๋ยวนะ มันต้องหันด้านไหนวะ ขอดูรูปก่อน จำไม่ได้ Mimic ต้องทำท่าไหน อ๋อ ทำท่านี้ นี่คือก้นมัน นี่คือหัว แล้วก็เอาหัวมาตรงนี้ นี่คือหัวที่เป็นหนวดกุ้งเนี่ย ต้องเสียบแบบนี้ นี่ ดูเป็นแมลงดีเนาะ นี่ สยองเหมือนกันนะเนี่ย ดูใกล้ๆ <laughs> อันนี้เสียบยังไง ต้องตั้งขาลงใช่ไหม ต้องงี้ ถูกแล้ว นี่ คือเขาทำตัวของรูไว้ไม่เท่ากันด้วยนะ ดังนั้นถ้าเสียบผิดรูเนี่ยมันก็จะไม่เข้าครับ นี่ฮะ แล้วก็ปู ไม่ใช่ปู ขา เสียบด้านไหน ด้านนี้ เอากล้ามขึ้นใช่ไหม ต้องเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็ขยับได้ด้วย อ่ะ เสร็จ เอาสมบัติกับของนี้น่าจะถูกจัดไว้ต่างหากมั้ง เพราะใส่ในตัวมันไม่ได้ครับ อันเนี้ย อันนี้ก็น่าจะใส่ในสมบัติ ไว้ แต่ว่าใส่ Mimic ไม่ได้ งั้นอาจจะเป็นการใส่แบบที่ต้องเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนฮะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ mimic ครับ เอาจริงเป็นไอเดียของเหมือนปูเสฉวนเนาะ ก็คือเขาจะมีที่อยู่ของมันนะ ตรงนี้ ฮะ อ๋อ แล้วก็ไอ้นี่คือเหรียญแมลงสินะ จริงๆแล้วก็เก็บแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันจะไม่มีที่อยู่สิ นี่ก็เสร็จหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวผมจัดให้มันอยู่ใน ภาพที่เป็นที่ควรจะเป็นก่อน นี่ แฮ่เสร็จตัวแรกแล้ว อันนี้ก็วัตถุดิบทิ้งไว้ชิ้นหนึ่งครับ มาตัวที่สอง เดี๋ยวก่อนนะตัดมุมไหนวะ ถูกแล้ว โอเค ปึ๊บเหมือนเดิมครับ ข้างหลังเป็นภาพนี้ ตัวที่สองคือ มีหม้อให้ด้วย แสดงว่าคือบาซิลิสเหรอ ใช่ครับ โอ้โห มาเป็นตัวไก่เลยนะ อันนี้ผมว่าเขาน่าจะได้ประสบการณ์จากการทำตัว Kaitai Puzzle ไก่มาก่อน มันก็เลยทำโดยไม่ยากครับ นี่วัตถุดิบ Dungeon Meshi Dungeon Meshi นะครับ ก็คือให้มาเลยแบบที่ไม่ต้องอะไรมากมายนะ แล้วตัวไก่มันถอดได้ไหม มันจะทำเปิดตัวร่างกายมันได้ไหมวะ น่าจะได้ครับ เพราะมันมีแกนหลุดออกมาอยู่ แต่หม้อนี้เอามาทำไก่ นะอันนี้เปิดมาดูฟึบ เปิดได้ไหมเอาออกไงอะ อ๋อ นี่ก๊อกบล็อกแล้ว นี่เป็นอย่างนี้ ให้เราเอาตัวนี้ใส่เข้าไปแบบ puzzle นิดนิดนิดเดียวจริงๆนะ อันนี้ทำอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็น่องไก่กับตัวนี้ เอ้า อันนี้ก็ใส่ถอดได้ หรืออันนี้ใส่อันนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่เหมือนไม่ใช่เลยอะ เหมือนไม่ใช่เลย เอาเนี้ย อ๋อ เข้าใจแล้ว ตัวไก่เนี่ยต้องอยู่ข้างในตัวมัน อีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้คือลำไส้มัน นะ คือต้องวางไว้ในไส้ไก่ นี่ โอเค ผมเก็ตแล้ว นี่ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้กระดูก ไอ้ไม่ใช่กระดูก ไอ้ น่องไก่เนี่ย ก็คือเอามาติด ตัวมันเก็บของมันเองนะมันก็เป็นน่องไก่ในตัวด้วยครับนี่ และไอ้ตูดไก่เนี้ย เดี๋ยวมันจะไปเชื่อมกับตรงไก่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะเข้าทางไหนวะ นี่เข้าทางนี้แต่ว่าอ๋อเราใส่น่องไม่ได้ โอเค นี่ต้องงี้ นี่ และไอ้กึ่นเนี่ยอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่อันนี้คือส่วนที่เอาไปใส่หม้อไฟครับ และนี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวว่ากันปิดก่อน อันนี้ก็มาเสียบขาไก่ กระตากกระตากครับผม จริงผมจะเรียกว่าบาซิลิสเนาะ โอเค นี่ ยืนไม่ค่อยอยู่ปะยืนอยู่โอเค หน้าเหมือนไก่จริงๆเลยนะ ดิ แล้วมีหางเป็นงูด้วยนะครับเขาบอกอันนี้เป็นหัวนะจริงแล้วนะนี่แต่เป็นก้นนะอันนี้คืออึมันเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันอ่ะน่องไก่ เอามาใส่เป็นหม้อได้นะครับแล้วเป็นวัตถุดิบอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบเหมือนกัน มาตัวที่2ผ่านไปนะครับ ขออนุญาตขยับหน่อย ตัวที่3มา โอเค ตัวที่3คือ เห็ดครับ พี่เห็ดของเรานี่เอง โอ้โหตัวเห็ดอย่างใหญ่ ผมว่าเขาไม่ได้ทำสเกลถูกต้องตามไซส์มั้ง บาซิลิสมันตัวใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะอันนี้เขาทำแบบ สเกลอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ อันนี้แอบเสียดายนิดนึงนะแต่ก็เข้าใจได้แหละมันเป็นกล่องสุ่มเนาะมันก็คงทำสเกลเต็มไม่ได้นะครับ ผมสงสัยไอ้ก้อนเขียวๆนี่คืออะไรอึเหรอ จำไม่ได้แล้วอะนะในมังงะมันเขียนว่าเป็นอะไรนะไอ้ก้อนเนี้ย หรือต้องอยู่ในร่างกายมันวะ ไม่รู้เหมือนกันเป็นเหมือนไอ้เนี่ยมั้งกิมมิกวางมั้ง อ่ะเห็ดมีขาเดินมาตอกแตกตอกแตกอ๋อ เอางี้เลยเหรอ <laughs> เอางี้เลยเหรอเดี๋ยวนะแล้วข้างใต้มันใส่อะไรอ่ะ เนี่ยไอช่องว่างนี้ใส่อะไร ไม่รู้ใส่ขาเห็ดก่อน เอ้าถอดได้ด้วย อ๋อ มันต้องเอามาทำเป็นเมนูอาหารนี่ว่าลืมไป ยังไงต้องถอดได้ครับ นี่ เป็นเหมือนท่าวิ่งเลย อันนี้อยู่ข้างหลังนะครับ เป็นการตัดแผงเห็ดตามในเรื่องนะ เดี๋ยวผมขอใส่มัน นี่ ส่วนเห็ดตัวนี้ใส่ไม่ได้ครับ เอามาเป็นวัตถุดิบเหมือนกัน แล้วก็มีดนะครับ มีดที่ใช้แร่ที่แพงของเซนชิหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็สวมเข้าไป อ๋อ มันมีตำแหน่งแค่บอกว่าใส่ด้านไหนอะไรเฉยแล้ว เดี๋ยวผมเพิ่งเห็นอะไรดีๆ อาจาไม่มีอะไร ผมนึกว่าข้างในมีอะไรซ่อนไว้ หรือว่าใส่อันนี้ได้วะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็นไร ฟึบ อันนี้เหมือนเขาซื้อกล่องสุ่มบังคับให้เราซื้อยกบล็อกแหละ เพราะว่า ถ้าเราไม่ซื้อยกบล็อกเราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ครบเซตเลยครับ นี่ อย่างนี้ ยืนท่านี้ เขาเห็นมันเดินไม่เห็นมันยืนไม่ได้นะ ก็ต้องยืนท่านี้ เสียดายบาซิลิสนิดนึงตัวเตี้ยกว่ามาตรฐานไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็โอเคสวยดีนะ โอเค วัสดุสุดท้ายที่เราต้องไปเก็บมาครับ เพื่อทำเมนูอาหารฉบับนี้ก็คือ ตัวของโกเลมนั่นเองครับ ซึ่งไอเดียโกเลมนี้ผมก็โคตรชอบเลยนะ คือปลูกไว้บนหลังอะเท่โคตรๆนะครับ เป็นการคิดว่าสารอาหารโกเลม โอ้โห ตัวใหญ่ แต่ใหญ่แบบใหญ่จริงๆอะ ใหญ่ไปเลยอะ เวลาเขาถ่วงน้ำหนักเขาก็รู้เลยสิว่าตัวไหนเป็นของอะไร เพราะว่าเนี่ยหนักสุดเลย แล้วได้ของมา3ชิ้นคือ อะไรนะกางเขนเหรอ นี่ ข้างหลังมีตรงนี้ แงะออกได้ ถ้าดูจากรูปแล้วน่าจะเปิดได้ ใช้ไอ้นี่พวกขุดเหรอ ไม่มี ไม่ออก อันนี้คืออะไรอ่ะ โกเลม เดี๋ยวเราลองถอดร่างโกเลมดูครับ อ้าว โอ้ ผัก โอ้ เจ๋ง นี่ ผักออกมาได้จริงๆครับ เฮ้ย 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 โอ้โห เจ๋ง โกเลมเจ๋งสุดเลย ตัวนี้ถอดได้ไหม มันเหมือนมีรอยปริออกแป๊บนึงนะ ถอดน่าจะถอดได้แต่ผมไม่ถอดดีกว่า ไม่น่ามีอะไรข้างในแล้วครับ ไอเดียมันมีแค่นี้แหละเจ๋งแล้วโอ้โหสุดยอด แล้วมันแบบ แต่มันแทงกันได้ปะ ไม่ได้ตำแหน่งมันฟิกเลยครับว่าตำแหน่งไหนนะ อ้าวหลุดซะแล้ว นี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันมีรูจุดบอกเลยว่าต้องปักโมไหน ดูดีทีเดียว อ๋อมันน่าจะเป็นลำดับด้วยแหละอันนี้น่าจะเป็นการใส่ก่อนใส่หลังด้วย เฮ้ยเจ๋งเลยอะสมเป็นเซนชิครับปลูกพืชเอาไว้แบบนี้ แล้วปลูกหลากหลายชนิดด้วยนะ อันนี้ทำอะไรอะ ไอ้ที่ปักแค่ตายปะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมันเอาไว้ใส่ตรงไหนอะ โกเลมก็จะเป็นการวางแบบนี้ ขึ้นไปแล้วก็มีพวกกับอันนี้ หาที่ใส่อันนี้ไม่เจอฮะ ตัวเนี้ย น่าจะเป็นกิมมิคมากกว่าครับวางไว้ให้มันเหมือนเป็นกิมมิคเหมือนทุกอันน่ะเห็ดก็จะมีฐานใช่ไหม ไก่มีนี่กับอันนี้ นะครับไอ้นี่มีทองนะนี่มีหม้อด้วย มีด แล้วก็มาผสมเมนูกันอ่ะถึงเวลา ผสานวัตถุดิบนะครับ puzzle อีกแล้ว แล้วก็นะเห็ดก่อน เห็ดอยู่บนใช่ไหมอย่างนี้ตำแหน่งมันจะถูกล็อกไว้แบบนี้ ขอดูตรงนั้นตำแหน่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ตรง นี้นี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แล้วก็ ไอ้นี่อยู่ตรงกลาง ไม่กลางเท่าไหร่ อันเนี้ยเสร็จแล้ว แล้วก็ไอ้ขาวๆไอ้ไก่อ่ะนี่เนื้อไก่ รูมนี้แหละนี่ฮะเสร็จแล้วครับ เอ๊ะเหมือนขาดอะไรขอดูรูปก่อน อ๋อเห็ดเอ้ยไม่ใช่ผักผมขอถอนผักหน่อยนะครับ นี่ชิ้นนี้ นี่ เสร็จแล้วโหน่ากินมาก หม้อไฟนะครับ แต่แน่น โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวของ Kaitai Puzzle Fantasy นะครับ Dungeon Meshi นะ ก็เป็น puzzle เล็กๆนะนิดเดียวจริง puzzle ไม่ได้ใหญ่นะครับ จริงๆมาทำสีสว่างไว้อะแต่สุดท้ายหน้ากล่องมันก็ สีเดียวกันหมดเลยนะ ไม่ได้บอกว่าตัวไหนเป็นของตัวไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะผมว่าเขาทำ ระบบ ตัวนี้ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับไม่ได้เป็น puzzle อะไรยากนะเน้นคนสะสมจริงๆอ่ะคือโอ๊ย แครอทหลุด คือสำหรับคนที่ เป็นแฟนคลับก็ซื้อไว้เถอะนะครับ โมเดลที่ทำอาหารนะอาจจะไม่ได้ทำอาหารขนาดจ๋าขนาดนั้นนะ แต่ก็ออกมาสวยครับ มีกิมมิคนะมีลูกเล่นเยอะ แต่เกี้ยวไก่ย่างมาทำก็ได้นะเราแกะมาทำเป็นไก่ย่างก็ได้เพราะเขาอะออกแบบมาให้ทำได้2อย่างนะ เจ๋งเลยล่ะนะครับสำหรับตัวของ Dungeon Meshi นะ ก็อย่างที่บอกครับกล่องหนึ่งประมาณสัก500นะครับ500นิดๆบวกลบนิดหน่อยนะ ใครสนใจก็ลองตามหาดูครับถ้าใครสนใจอยากจะให้ทางผมสั่งให้นะครับ inbox มาที่ Facebook นะครับ Meeple Geek ได้นะเดี๋ยวผมจะดำเนินการสั่งให้แต่ก็ ทำใจเรื่องภาษีนิดนึงนะเพราะราคาค่อนข้างสูงนิดนึงครับ แต่สำหรับสายสะสมแล้วนะถูกใจไม่มีคำว่าแพงใช่ไหมมีคนกล่าวไว้ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรนะก็คอยติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ Kaitai Puzzle Fantasy สูตรลับตำรับดันเจียน